Hormones Homeroom ซีซั่นสองวันนี้บุกไปหานักกีฬาเทควันโดสาวของโรงเรียนชิโนรสวิทยาลัย
โอ้โห ลมพัดมาเลยคุณผู้ชม
แล้วมาพบกับวัยว้าวุ่น ทั้งโอบ อัด ปันปัน แบงค์ เบล และปิงผู้กำกับที่มาเคลียร์ปัญหาคาใจในหัวข้อ ถึงอยู่ใกล้แต่ไม่สนิทใจกับพ่อแม่
ทะเลาะกับพ่อแม่ไปปรึกษาเพื่อน และถ้าทะเลาะกับเพื่อนอัดปรึกษาพ่อแม่ป่ะ
ใช่ ไม่
<laughs> ก็ไม่นะไปปรึกษาเพื่อนอีกคนนึง
ก็ปรึกษาเพื่อนอีกคนหนึ่ง
ไม่มีพ่อแม่อยู่ใน choice เลยใช่ไหม
<laughs>
เดี๋ยว
พร้อมแบบนี้แล้วไปติดตามกันได้เลยครับ
안녕하세요 เคซอกโคนิชิเมเต เฮซาโค <laughs> เมื่อกี้ พยายามจะทักทายเป็นภาษาเกาหลีนะคุณผู้ชม แต่พูดไปพูดมามันออกแนวญี่ปุ่นนะ เอาสวัสดีกันละกันครับ คุณผู้ชมทุกท่านครับ เจอกับพี่จัดนะครับ นี่คือรายการ Hormone Homeroom ซีซั่นสอง เคลียร์ทุกปัญหาคาใจของวัยรุ่น หัวข้อที่เราจะคุยกันครับ ถึงอยู่ใกล้ แต่ไม่สนิทใจกับพ่อแม่ เฮ้ยเป็นป่ะ ทำไมตอนเรียนอนุบาลโหคิดถึงแต่พ่อแต่แม่ พอขึ้นมาประถมปุ๊บ เริ่มคิดถึงพ่อแม่น้อยลง พอมัธยมปุ๊บ เฮ้ย พ่อแม่เริ่มไม่คิดถึงแล้วอะพอมหาลัยปุ๊บโอ้โห อยู่กับหนุ่ม อยู่กับสาว อยู่กับเก้ง อยู่กับกวาง ไม่คิดถึงพ่อแม่เลย คือตัวอยู่ใกล้เจอพ่อแม่ทุกวัน แต่ทำไมรู้สึกไม่ค่อยสนิทใจกับคุณพ่อคุณแม่เท่าไหร่ วันนี้เราจะตอบคำถามประเด็นนี้ เคลียร์ปัญหาประเด็นนี้กันครับ และเรายังอยู่กันที่โรงเรียนชิโนรสวิทยาลัย ทีมงานสัญญาไว้กับพี่จัดครับ ว่ามาที่นี่เนี่ยต้องเจอเกาหลีแน่นอน เลยเป็นเหตุผลที่ต้องทักทายเป็นภาษาเกาหลีไง ไอ้เกาหลีที่ว่าเนี่ยมันก็น่าจะเป็นพวกแบบ เคป๊อปป่ะ พวกเกิร์ลกรุ๊ปป่ะ พวกบอยแบนด์ป่ะ เฮ้ย ไหน ๆ มาที่ทั้งที ไปตามตัวเกาหลีกันดีกว่า รับรองวันนี้ปันปันอายแน่นอนตามมาเลยดีกว่า 안녕하세요
วันนี้พี่จัดดูล้านลาเป็นพิเศษพิเศษ เพราะว่าจะได้เจอกับเกาหลีในโรงเรียนนี้ จะบอยแบนด์จะเกิร์ลกรุ๊ปจะโอปป้าหรือออนนี่ โอ้ย อยากรู้แล้วเหมือนกันนะเนี่ย ว่าเกาหลีที่ว่าเนี่ยคืออะไร
หาอะไรที่มันเป็นเกาหลีแต่มันไม่เจอเกาหลีเลย แล้วตอนนี้อยู่ที่สนามฟุตซอลแล้วครับคุณผู้ชมครับ ผมว่าผมเจออะไรที่เป็นเกาหลีแล้วล่ะ
กะกะกะเกาหลีที่ว่าเนี่ยคือนักกีฬาเทควันโด กีฬาประจำชาติของเกาหลีนั่นเอง ไปทำความรู้จักกับน้องเขาเลยครับ
น้องอะไรครับ
น้องเบสค่ะ
น้องเบสนะครับ น้องเบสอายุเท่าไหร่แล้วเอ่ย
ค่ะ สิบหกค่ะ
สิบหกปีนะ
ค่ะ
เริ่มเล่นเทควันโดมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับ
ห้าขวบ
ห้าขวบเลยเหรอ
ค่ะ
เวทีไหนรางวัลไหนที่น้องเบสแบบภาคภูมิใจที่สุด
เป็นรางวัลชิงแชมป์ประเทศไทย ปีที่แล้วค่ะ ปีล่าสุด
อ๋อปีที่แล้วล่าสุดเลยนะคว้ารางวัลอะไรมาครับ
ค่ะ ได้หนึ่งเหรียญทอง สองเหรียญเงินค่ะ
หนึ่งเหรียญทองสองเหรียญเงินคุณผู้ชมนี่ไม่ใช่ธรรมดานะครับอยากจะซ้อมเทควันโดบ้างสอนพี่จัดนิดนึงได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
วันนี้สอนอะไรดีครับ
เป็นท่าวอร์มกับท่าเตะพื้นฐานแล้วกัน
ท่าวอร์มกับเตะพื้นฐานนะเริ่มจากคอเอาหมุนคออันนี้
หมุนคอค่ะบริหาร
basic นี่
ค่ะ
เฮ้ย basic อันนี้ง่ายหัวไหล่มันต้องยากๆอ่ะแบบเห็นปุ๊บแล้วเฮ้ยเทควันโดอ่ะ
ได้เลยค่ะ ต่อไปค่ะขาค่ะ
ครับ ขาครับ
เราจะฉีกขากันนะคะ
ฉีกขานะ
ให้ลงไปติดพื้นเลยค่ะ
อะไรนะ
ลงไปติดพื้นเลยค่ะ
ฮะ
ค่ะ
อะไร
ค่อยๆลงค่ะ ขยับไปเรื่อยๆค่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนี่
เอามือลง
ไม่ได้
ไม่ได้เหรอคะ
เออ
ยากยังคะ
ยากไหมครับ
โอเคค่ะ
เฮ้ย
ช่วยค่ะช่วย
เดี๋ยวก่อน
ค่ะ อันนี้เป็น
เพิ่งไปทำพื้นรองเท้ามามันหนืดอ่ะมันไม่ลื่นอ่ะ
อ๋อ
เอาแบบ advance เลย
เป็นท่าเตะสูง
เฮ้ยสูงเหมือนกันนะคือเอาอย่างนี้แล้วกัน
ค่ะ
น้องเบสสามารถที่จะแบบกะได้ไหมว่าเตะถึงตรงเนี้ยได้เนอะพี่จะยืนตรงนี้นะครับอนุญาตให้ได้แค่เฉียดหูเท่านั้นเนาะเออเพราะดูจากแรงเมื่อสักครู่ที่แล้วอ่ะคือถ้าโดนพุงคือม้ามแตกอ่ะคุณผู้ชมอย่าโดนอย่าโดนอย่าโดนนะสัญญาสัญญานะ
สัญญาค่ะสัญสัญญาค่ะสัญญา
สัญญาก่อนนะ โอเคสัญญานะโอเคสัญญาโอเค
อ่ะ
เฮ้ย
อ่ะ
โอ้โหลมพัดมาเลยคุณผู้ชมถือว่าสุดยอดครับโอเคสุดยอดครับผมหวังว่าเราจะได้เห็นน้องเบสนะครับในเวทีทีมชาตินะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
โอเคครับและแน่นอนครับน้องเบสมีความสามารถขนาดนี้เป็นนักกีฬาเทควันโดครับแต่ว่ายังดูสดใสดูมั่นใจอยู่เลยทั้งทั้งที่ซ้อมหนักแล้วก็เรียนหนักด้วยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับรายการฮอร์โมนโฮมรูมของเรานี่ฮะมีเซตผลิตภัณฑ์ Be Nice นะครับเติมความสดใสความมั่นใจนะครับให้กับน้องเบสนะครับแล้วก็แน่นอนครับผลิตภัณฑ์ Be Nice ผลิตภัณฑ์ดูแลจุดซ่อนเร้นส่งต่อความสดชื่นรับวัยสาวด้วยน้ำแร่บริสุทธิ์ที่ดูแลจุดซ่อนเร้นแบบดีที่สุดนะฮะมอบให้เลยครับขอบคุณนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเคเรียบร้อยฮะและแน่นอนครับมากันที่โรงเรียนชิโนรสวิทยาลัยแบบนี้หัวข้อที่เราจะคุยกันในวันนี้นะครับถึงอยู่ใกล้แต่ไม่สนิทใจกับพ่อแม่ก่อนจะไปคุยกันเบรกหน้าฟังความคิดเห็นของน้องๆที่นี่กันก่อนว่าเขาคิดเห็นอย่างไรกับประเด็นนี้ครับ
ยิ่งโตยิ่งสนิทกับพ่อแม่น้อยลงจริงค่ะ เพราะว่าเราต้องการความส่วนตัวมากขึ้น ติดเพื่อนมากขึ้น ก็เลยทำให้สนิทกับพ่อแม่น้อยลง
พอโตขึ้นมาเนี่ยเราเรารู้สึกว่าสนิทกับเขามากขึ้นเนี่ยค่ะ เพราะว่าจะแบบว่ารู้สึกว่าคุยกับเขามากขึ้น ไม่กลัวเขาเท่าตอนเด็กเพราะว่าตอนเด็กเขาจะดุมากกว่าตอนที่เราโตแล้วเขาก็จะแบบว่าเริ่มคุยได้ทุกเรื่องเริ่มเป็นเหมือนเพื่อนนะคะพ่อและแม่ของหนูนะคะ
เรามีโลกส่วนตัวสูงแล้วแบบเหมือนกลับบ้านไปก็ทำการบ้านก็ไม่ได้เจอไม่ค่อยได้เจอพ่อแม่แล้วอะค่ะ ต่างคนต่างอยู่อะไรประมาณนี้แล้วก็ติดเพื่อนนะคะ
ขึ้นอยู่กับการเลี้ยงดูของแต่ละครอบครัวมากกว่าเหมือนครอบครัวหนูอย่างเงี้ยแม่เขาก็จะแบบดูแลเอาใจใส่พูดคุยได้ทุกเรื่องอย่างเงี้ยเราก็มีความรู้สึกที่แบบมีอะไรก็อยากจะบอกอยากจะพูดคุยกับเขาอะค่ะ
ยิ่งโตก็ยิ่งมีปัญหา มีปัญหาก็ยิ่งปรึกษาพ่อแม่ได้ ไม่เหมือนตอนเป็นเด็กๆก็เหมือนแบบกลัวกลัวพ่อแม่ว่าแบบเออจะจะพูดอะไรกับเขาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
เด็กๆทุกคนแล้วก็วัยรุ่นทุกคนจะเริ่มสนิทกับพ่อแม่น้อยลงค่ะ เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าพ่อแม่จะบังคับเราให้เราทำหลาย ๆ อย่างที่เราไม่ชอบ
เรามีเพื่อนเรามีแบบสังคมอื่นมากกว่าอย่างเงี้ยครับมันดึงความสนใจเราไปก็ทำให้เราอาจจะแบบสนิทกับแม่น้อยลงแต่ถามว่ารักน้อยลงไหมก็คงไม่อะครับ
และนี่เป็นความคิดเห็นของนักเรียนโรงเรียนชิโนรสวิทยาลัย ช่วงหน้าเตรียมตัวพบกับวัยว้าวุ่นได้เลย สนับสนุนโดย โฟมล้างหน้ากานิเย่เพียวแอคทีฟ ยำยำจัมโบ้ความสุขคำโต ไส้กรอกซีพีประโยชน์ดีโดนใจทุกวัย ไวตามิลดับเบิลแบล็คให้สารต้านอนุมูลอิสระที่มากกว่าจากงาดำและข้าวสีนิล สนับสนุนโดย ใหม่ทาโร่อบกรอบรสสาหร่ายมีทั้งปลาและสาหร่าย ถ้าชอบแชร์ต่อนะ Snow White โปรเสริมเติมสุขได้ทุกวันจากแฮปปี้ โฟมล้างหน้ากานิเย่เพียวแอคทีฟ ยำยำจัมโบ้ความสุขคำโต ก่อนจะเข้าห้องโฮมรูมของโรงเรียนชิโนรสวิทยาลัย เราไปชมกิจกรรมสุดพิเศษที่บุกไปจัดกันถึงที่ มาพบกับกองทัพวัยว้าวุ่น ทั้งโอบโอบนิธิ อัดอวัตปันปันสุทัตตา เบลเขมิสรา แบงค์ทิติ และปิงเกรียงไกรผู้กำกับ ที่จะมาเคลียร์ปัญหาคาใจในหัวข้อ ถึงอยู่ใกล้แต่ไม่สนิทใจกับพ่อแม่ พร้อมวิทยากร แพทย์หญิงณัชนันท์จรัสจรุงเกียรติ จิตแพทย์เด็กและวัยรุ่น รายงานตัวครบแล้ว เข้าห้องโฮมรูมกันได้เลยครับ
เรามาเข้าสู่หัวข้อของเราก็คือถึงอยู่ใกล้แต่ไม่สนิทใจกับพ่อแม่ ถามน้องๆก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวถามปันปันมาปันปันคิดว่ามันเป็นมันเป็นเพราะอะไรอะที่ทำให้ยิ่งโตเรายิ่งไม่ค่อยสนิทกับพ่อแม่ครับ
สำหรับปันมันว่าแบบเหมือนกับยิ่งเราโตขึ้นอะพ่อแม่จะเป็นใครที่แบบคอยทำให้เรากลับมาอยู่ที่ที่แล้วเราจะแบบเฮ้ยเราไม่อยากไปทำตามทางเขาที่เขาปูไว้อะเราอยากไปทางของตัวเองอะไรเงี้ยแล้วเพื่อนก็จะเป็นคนที่แบบเข้าใจเรามากที่สุดวัยเดียวกันเงี้ยก็แบบเลือกที่จะปรึกษาเพื่อนมากกว่าปรึกษาคนที่แบบ
ครับ อืม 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 อ๋อ
จะแบบทำให้เรารู้สึกเครียดมากขึ้นกับชีวิตค่ะ
ครับผมครับผมก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้เราอาจจะห่างจากพ่อแม่
ใช่ค่ะ
นะครับอ้าวแล้วอัดละครับอัดครับ
สำหรับผมผมรู้สึกว่าเหมือนเราคิดว่าเรากำลังโตเป็นผู้ใหญ่ขึ้นนะครับแล้วเหมือนกับว่าบางครั้งเราพอเราคุยกับพ่อแม่เราอาจจะมีประเด็นที่แบบเข้าใจกันไม่หมดนะครับ
อืม อ
มันก็เลยกลายเป็นืการเถียงเรารู้สึกว่า
ม
เราไม่ไม่ได้อยากจะคุยกับเขาขนาดนั้นเพราะว่าบางบางทีมันคุยกันแล้วกลายเป็นเถียงกันไปสักเปล่าก็เลยแบบ
กลายเป็นเถียงกันไปซะงั้นอ๋อครับ
ใช่ ใช่ครับก็เลยคิดว่าแบบไม่ไม่สนิทใจเท่าตอนเด็กๆแน่นอนครับ
เท่าตอนเด็กๆมาที่แบงค์ครับ
ครับก็ตอนเด็กๆเนี่ยจะสนิทกับพ่อแม่มากครับ
อือฮึ
ใช่แต่ว่าพอโตขึ้นมาอย่างเงี้ยเราใช้เวลาอยู่กับเพื่อนมากกว่า
ครับ
เลยทำให้แบบว่าเราสนิทใจกับเพื่อนมากกว่าที่แบบว่าจะคุยกับทุกเรื่องกับเพื่อนอะไรเงี้ยครับ
อืม
ใช่แล้วก็แต่ว่าแบบบางเรื่องเราก็ไม่กล้าที่จะบอกพ่อแม่อะไรเงี้ยหรือว่าเราคิดว่าแบบว่าเพื่อนควรจะให้คำปรึกษาดีกว่าอะไรเงี้ย
อือฮึ ครับ อืมฮะ
ใช่แต่ ผมว่าแบบว่าแต่ว่าพอโตขึ้นเรื่อยๆโตขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับเรารู้สึกว่าแบบระยะห่างกับพ่อแม่กับเราเนี่ยมันเริ่มห่างออกจากกันใช่
ครับ
ก็เลยแบบว่าพยายามที่แบบว่าจะกลับเข้าหาให้เป็นเหมือนตอนเด็กๆอะไรอย่างงี้ใช่
อืมคราวนี้วกกลับมาที่คุณหมอละครับผมก็สงสัยและผมเชื่อว่าน้องทุกคนเลยในที่เนี้ยสงสัยว่า
ค่ะ ค่ะ
ไอ้ความห่างกันระหว่างวัยรุ่นกับพ่อแม่ยิ่งโตยิ่งห่างมันเป็นที่กลไกธรรมชาติไหมครับหรือว่ามันเป็นกลไกทางสังคมผมถามคุณหมอหน่อยฮะ
ค่ะ โอ้ ค่ะจริงๆมันเป็นมันเป็นวัยมันเป็นธรรมชาติ
เป็นธรรมชาติใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่มันเป็นเป็นสิ่งที่ต้องเกิดขึ้นอยู่แล้วค่ะ
ครับ
เพราะว่าอย่างอย่างตอนเราเด็กๆเนี่ยเรายังเหมือนเป็นลูกนกอยู่ในอยู่ในรังเนี่ยเราก็ต้องเชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่เขาสั่งให้เราทำอะไรแล้วก็เชื่อแต่นี้เป็นวัยรุ่นเนี่ยเราคล้ายๆลูกนกเรากำลังหัดบิน
ครับ อืม ครับ
ใช่ไหมคะเราก็อยากเป็นตัวของตัวเองเรามีของที่เราอยากลองเรามีสิ่งที่เราอยากทำเรามีความผิดพลาดที่เราอยากจะลองได้ด้วยตัวเองทีนี้เนี่ยบางทีถ้าเราเชื่อคุณพ่อคุณแม่ไปหมดเราก็จะขาดโอกาสที่เราจะได้ลองด้วยตัวเองไอ้ตรงนี้แหละที่มันจะเกิดการแคร็กกันหรือความขัดแย้งซึ่งกันและกันได้
อืม
ซึ่งซึ่งธรรมดา
ครับ
ซึ่งธรรมดา
ซึ่งคราวนี้เมื่อเกิดขึ้นแล้วหลายคนก็น่าจะรู้แล้วเมื่อติดตามข่าวอยู่ตอนนี้เนี่ยหลายคนก็บอกว่าเอ๊ะจริงๆแล้วความสัมพันธ์ในครอบครัวเนี่ยเป็นสิ่งที่จะทำให้มนุษย์เราปลอดภัยโดยเฉพาะเด็กๆวัยรุ่น
อ่าถูกต้องถูกต้อง
คราวนี้มันก็แย้งกันสิฮะ
อ่า
มันแย้งกันแบบนี้เนี่ยจริงๆแล้ววัยรุ่นควรจะตั้งต้นคิดอย่างไรคือควรจะกลับไปสนิทกับพ่อแม่หรือเปล่า
อืม อืม
หรือควรจะไปสนิทกับเพื่อนให้มากขึ้นยังไงดีครับคุณหมอครับ
อืม คือจริงๆเนี่ย ความอบอุ่นในบ้านหมอเรียกอย่างนี้ดีกว่าว่าความอบอุ่นในบ้านเนี่ยเป็นของสำคัญ
อ่า ครับ
การสนิทใจหรือเชื่อใจพ่อแม่เนี่ยเป็นของสำคัญ
อ่าฮะ
นะคะแต่ทีนี้เนี่ยคือมันมีคนบอกเลยนะว่าต่อให้ชีวิตเราเนี่ยมันแย่แค่ไหนนะแต่ขอให้มีผู้ใหญ่คนหนึ่งคนเดียวพอในชีวิตเราที่เรารู้สึกไว้ใจเราจะรอด
ครับ อืม อืม
นะคะแต่ทีนี้พอคุณจ้าถามว่าอุ้ยแล้วมันมันจะยังไงเนี่ยฟังดูเหมือนว่าถ้าเราสนิทใจกับพ่อแม่มันเป็นสิ่งที่ควรทำนะแต่ตามวัยมันไม่ใช่
ครับ ใช่ใช่
ใช่ไหมคะจริงๆแล้วเนี่ย หมอคิดว่าอย่างนี้มันเป็นเรื่องเวลา
ฮะ
คือใจเราเนี่ยยังสนิทกันได้แต่เวลาเราอาจจะแบ่งไปใช้กับเรื่องอื่นมากขึ้นเช่นอ่า
อ๋อ
ใช่ไหมคะ
อ๋อมุมนี้มุมนี้ดีมุมนี้ดีคือใจเราสนิทเหมือนเดิมไม่ได้หมายความว่าตัวเราออกห่างแต่ใจเราต้องเราจะห่างจากพ่อแม่
เอ่อ อ่าถูกต้อง
คือใจเราอยู่ที่พ่อแม่เห็นไหมว่าตัวเราจะอยู่ที่อื่น
ถูกต้องอ่าเราก็อาจจะไปเรียนพิเศษทำกิจกรรมกับเพื่อนหรือว่ามีโลกส่วนตัวกับเราแต่ว่า
อ๋อ
เราก็ยังรู้สึกว่ามีอะไรเนี่ยเราก็ยังกลับไปหาท่านได้อ่าอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับผมเนาะเป็นวิธีที่ดีนะแล้วคราวนี้เราลองย้อนกลับไปถามน้องๆบนเวทีนะครับสาเหตุอะไรที่เวลาเรามีเรื่อง เราถึงไม่เลือกพ่อแม่แต่เราเลือกเพื่อนอัดครับ
จริงๆก็มองเรื่องความรักแต่ว่าอีกเรื่องหนึ่งที่คิดได้คือเหมือนกับเวลาเราไม่สบายใจแบบทะเลาะกับพ่อแม่อย่างเงี้ยจริงๆแล้วเราไม่สามารถที่จะพูดกล้าพูดตรงๆกับพ่อแม่ว่าแบบเรารู้สึกไม่สบายใจเราเลยรู้สึกว่าบางครั้งเราเลือกที่จะปรึกษาเพื่อนมากกว่า
อ๋อ เออเออเออ
เพราะว่าบางครั้งเรารู้สึกว่าเพื่อนอาจจะเจออะไรเหตุการณ์คล้ายๆเราอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ ครับ
เถียงกันไปเถียงกันมาแล้วรู้สึกว่าเออเพื่อนอาจจะเข้าใจเรามากกว่าพ่อแม่ที่เราไปพูดตรงๆแล้ว
อืม
เขาอาจจะรู้สึกว่าแบบเราก้าวร้าวกับเขาก็ได้อะก็เลยรู้สึกว่าเพื่อน
อืมอืมอืม อ๋อ
เรื่องนี้ก็ save ได้เหมือนกันนะ
ทะเลาะกับพ่อแม่ไปปรึกษาเพื่อนแล้วถ้าทะเลาะกับเพื่อนอัดปรึกษาพ่อแม่ป่ะ
ใช่ ไม่
<laughs> ก็ไม่เนาะไปปรึกษาเพื่อนอีกคนนึง
<laughs> ก็ปรึกษาเพื่อนอีกคนหนึ่ง
ไม่มีพ่อแม่อยู่ในช้อยเลยใช่ไหมจริงๆแล้วเนี่ย
<laughs> เออนะน้องเบลล่ะครับให้น้องเบลลองยกตัวอย่างว่าเหตุการณ์อะไรที่เกิดขึ้นแล้วทำให้เรารู้สึกว่าเอ๊ะแหมต่อไปเวลามีปัญหาแล้วเราไม่เอามาปรึกษาพ่อแม่แล้ว
จะเป็นพวกแบบเรื่องเรียนสมมติเราได้เกรดไม่ดีอย่างเงี้ยแล้วเราไปถามพ่อแม่ทำยังไงดีเขาจะด่าเราอีกอ้าวทำไมเธอไม่ตั้งใจเรียนล่ะอะไรประมาณนั้น
อืมอืม อื
เราก็จะเลือกแบบไปถามเพื่อนมากกว่าหรือว่าเรื่องความรักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ม อืม
เรื่องอกหกอกหักแอบรักอะไรอย่างเงี้ยให้เราไปถามพ่อแม่เราก็แบบเธอยังเด็กอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยเอาเราก็เลือกที่จะถามเพื่อนมากกว่าค่ะ
อ่า อ่า ครับผมครับผม
ใช่ประมาณนั้น
โอบแล้วครับมียกตัวอย่างให้เราฟังหน่อยไหมฮะ
เอ่อของผมก็ยังจะเป็นแบบช่วงการใช้ชีวิตปกตินี่แหละครับเหมือนกับว่าเหมือนกับอย่างที่เหมือนที่บอกได้ว่าแบบผู้ใหญ่เขาอาบน้ำร้อนมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยเหมือนว่าเราเดินไปในทางไหนเนี่ยผู้ใหญ่ก็จะแบบมันชอบตินู่นตินี่ตินั่นไปเรื่อยๆเหมือนจะแบบเหมือนเราไม่กล้าทำอะไรแบบ
ครับ อืม
ที่จะเป็นทางของเราเลยครับก็เลยแบบเลือกปรึกษาเพื่อนดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแบบเพื่อนก็วัยเดียวกันแล้วก็น่าจะเข้าอกเข้าใจกันได้ดีอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ อ่า ครับผมอ่ะพี่ปิงครับ
คือผมอะรู้สึกว่าโดยธรรมชาติผมไม่รู้คนอื่นเป็นหรือเปล่าแต่เวลาเราปรึกษาอะไรใครอะเราจะต้องการความเห็นที่คล้ายกับสิ่งที่เราคิดอยู่อะ
อืม เออจริง
เหมือนเราเหมือนเราหาอะไรที่หาคน support ความคิดเฉยๆคือจริงๆมีคำตอบว่านะเช่นสมมติเลิกกับผู้คนนี้มา
เออจริง อ่า
จะกลับไปคบกับเขาดีไหมอะโอ้โหในใจอยากกลับมากเลยนะ
เออ เออ
แล้วมันก็จะต้องหาอีกคนที่แบบเออแกกลับไปหาเขาก็ดีนะคืออยากเจออีกคนเนี้ยต้องเจอสักคนหนึ่งอะต่อให้ปรึกษาเพื่อนมาแปดคนแล้วไม่เจอนะก็จะต้องหาจนกว่าจะเจอให้ได้แล้วแบบ
เออ เออ
มึงนี่แหละเข้าใจที่สุดแล้ว
เออเออเออ
อย่างเงี้ยคือแบบอ้าวสุดท้ายไม่ได้ต้องการคำปรึกษาแค่ต้องการการ
ครับ
support เท่านั้นเองอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆผมเลยรู้สึกว่าการปรึกษาพ่อแม่มันค่อยๆลดน้อยลงคือเพราะพ่อแม่เป็น
อืมอืมอืม
generation อีก generation หนึ่งที่เขามองลงมาฮะ
อ่าฮะ
แล้วเขาเห็นในอีกในอีกมุมหนึ่งมากกว่า
ครับผม
ในขณะที่ในมุมเพื่อนก็จะแบบเออเข้าอกเข้าใจมันก็เลยดู
เออเขาอกเข้าใจ support
ดูเพื่อนเข้าใจจังเลยอะไรอย่างเงี้ยผมว่าอย่างนั้น
เออ
พักเบรกสักครู่วัยว้าวุ่นคนไหนที่ยังข้องใจในหัวข้อนี้ช่วงหน้ามาเคลียร์กันแบบจุใจกันเลยครับสนับสนุนโดยชุดนักเรียนคาสัน Hormones Collection Be Nice ผลิตภัณฑ์ดูแลจุดซ่อนเร้นส่งต่อความสดชื่นรับวัยสาว Zoomer X Life Unblocked แสบสันมันนอกกรอบ อนาคตที่ดีต้องเตรียมพร้อมสนับสนุนโดยเพปทีน สนับสนุนโดย ไอศครีม Dairy Queen Zoomer X Life Unblocked แสบสันมันนอกกรอบ ชุดนักเรียนคาสัน Hormones Collection Be Nice ผลิตภัณฑ์ดูแลจุดซ่อนเร้นส่งต่อความสดชื่นรับวัยสาว กลับเข้าสู่รายการ Hormones Homeroom ซีซั่นสอง ได้เวลาเคลียร์ปัญหาคาใจวัยว้าวุ่นในห้องนี้กันแล้วครับ
คำถามแรกครับเวลาพ่อแม่เขาทะเลาะกันเนี่ยฮะมันทำให้หนูไม่สบายใจ
อืม
ทำอะไรก็ผิด
ค่ะ
เขาทะเลาะกันแล้วมาลงที่หนู
อืม
หนูเปิดใจคุยกับพ่อแม่ทุกอย่างแต่ตัวพ่อแม่เองกลับไม่เปิดใจคุยกับหนู
ค่ะ
ทำยังไงดีครับคุณหมอครับ
โอ้หมอมักจะแนะนำเด็กๆทุกคนที่อยู่ในสถานการณ์อย่างนี้ว่าคือหนึ่ง ทำตัวเองให้ดี
ครับ
ทำตัวเองให้ดีก็คือว่าดูแลตัวเองให้ดี
ครับ
มีหน้าที่อะไรทำไปมีหน้าที่เรียนเรียนให้ดีนะคะแล้วก็ทำกิจกรรมให้ดีมีเป้าหมายในชีวิตยังไงวางไว้แล้วพยายามทำให้ดี
อืม อืม
ส่วนเรื่องพ่อแม่เนี่ยบางครั้งเนี่ยมันเหลือบากกว่าแรงเราจริงๆ
ครับ
มันไม่ใช่หน้าที่ลูกจริงๆนะคะที่ต้องมานั่งแก้ปัญหาให้เขาหมอแนะนำว่าถ้าหนูทนไม่ไหวจะมีผู้ใหญ่สักคนไหมอาจจะเป็นญาติผู้ใหญ่
อืม
นะคะหรือคุณครูที่หนูเคารพ ขอความช่วยเหลือจากคุณครูหรือญาติผู้ใหญ่ท่านนั้น นะคะบางทีพ่อแม่เขาไม่ได้ฟังเราเพราะเขาเห็นเราเป็นเด็กแต่ว่าถ้ามีญาติผู้ใหญ่หรือคนที่เขาเคารพเนี่ย ท่านอาจจะฟัง นะคะ
อีกหนึ่งคำถามทำไมพ่อแม่ถึงไม่ชอบให้เราเที่ยวกลางคืนในวงเล็บบ้านเพื่อนคอนเสิร์ตวันเกิดเขียนข้างล่างมาว่ารักพี่แบงค์ ดูสิ เนี่ยแบงค์เขาเขียนมาอย่างเงี้ย แล้ววาดรูปมาด้วย
ชัดเจนชัดเจนมากชัดเจน
ชัดเจนเนาะ
เพราะว่าเขาเป็นห่วงเรามากกว่าครับใช่เพราะว่าดึกดื่นอะไรเงี้ยมันอันตรายแล้วก็ไปบ้านเพื่อนอย่างเงี้ยสมมุติถ้าเกิดบางจะไปเที่ยวอะไรเงี้ยครับสำหรับตัวบางเองอ่ะสมมติจะไปคอนเสิร์ตเงี้ยเราก็จะระบุเวลาให้ชัดว่าแบบว่าเออเดี๋ยววันนี้กลับเที่ยงคืนนะอะไรเงี้ยแล้วก็แล้วก็ไปให้กลับให้ตรงเวลาเพราะว่าจะได้แบบเพิ่มความมั่นใจให้กับพ่อแม่เราด้วย
เออ อืม เออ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  ครับ อืม อืมอืมอืม
ใช่ครับแต่ว่าที่สำหรับสำหรับคนที่แบบว่าพ่อแม่ไม่ให้ไปเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าแบบบางทีบ้านอาจจะอยู่ไกล
ครับ อืมอืมอืม
บางทีทางกลับบ้านอาจจะเปี่ยวอะไรเงี้ยพ่อแม่เขาเลยเป็นห่วงไม่อยากให้ออกบ้านตอนคืนอะไรเงี้ยครับ
อืม ครับผมนะฮะปันปันไหมครับ
ใช่
อย่างที่บอกค่ะด้วยความที่เราเป็นผู้หญิงด้วยเนาะเวลาเราออกไปข้างนอกอะไรตอนกลางคืนเงี้ยแม่เขาก็กลัวอย่างเช่นมีข่าววันที่
เออ อืม
ที่มีพยาบาลผู้ชายให้ยาสลบยายอายุเจ็ดสิบแล้วข่มขืนในโรงพยาบาล
เออ เออเออเออใช่ใช่ใช่
ใช่หนักมากแล้ววัยใสๆอย่างพวกเราจะไม่กลัวเหรอคะใช่พ่อแม่เขาก็เลยกลัวว่าเราเออจะโดนอะไรไม่ดีเขาก็ต้องคิดอะไรที่แบบ
จริงๆสังคมเดี๋ยวนี้ดาร์ก ครับ
แย่ที่สุดไว้ก่อนว่าโอเคลูกผู้หญิงกลับบ้านบอกว่าจะไปคอนเสิร์ตกลางคืนเราไปคอนเสิร์ตจริงเหรอ
เออ
เราไปไหนอะไรเงี้ยเขาก็จะเริ่มกังวลแล้วอะไรเงี้ยกลัวกลัวแทนเราค่ะ
เออ ครับ นะฮะ
หลังจากเคลียร์ปัญหาคาใจวัยว้าวุ่นในห้องนี้กันไปแล้ว มาฟังคำแนะนำดีๆจากเหล่าวัยว้าวุ่นและวิทยากรพิเศษของเรากันเลยครับ
ย้อนกลับไปถามคุณหมอบ้างครับแล้วคุณพ่อคุณแม่จะต้องพยายามที่จะจูนเข้าหาลูกอย่างไรเผื่อที่ว่าจะเป็นไอเดียให้น้องๆได้ฟังแล้วอาจจะมีเวลาเอากลับไปคุยกับคุณพ่อคุณแม่
ค่ะ ค่ะ โอเค อืมโอเคไออุปสรรคที่ทำให้เด็กๆไม่อยากไปคุยกับคุณพ่อคุณแม่ปุ๊บก็คือว่าพอพูดปุ๊บบ่นและ
อืม
ยังไม่ทันฟังเราเลยยังไม่ทันฟังเลยว่าเรื่องที่เกิดขึ้นมันเป็นยังไง
ครับ
พอเราโดนบ่นเนี่ยเด็กๆก็จะรู้สึกว่าเขาไม่เข้าใจเราพอเขาไม่เข้าใจเราปุ๊บอ่าเราก็ปิดประตูเราไม่อยากยุ่งกับเขาแล้ว นอกจากโดนบ่นเนี่ยก็จะมีอีกทีคือโดนสอน
อืม
สอนเร็วไป
ครับ
รู้เยอะคุณพ่อคุณแม่รู้เยอะซึ่งซึ่งจริงๆก็เป็นอย่างนั้นว่าท่านมีประสบการณ์มากกว่าแต่ในขณะเดียวกันท่านลืมเข้าใจไปว่า
อืม
ตอนนี้เด็กลูกกำลังเป็นวัยรุ่น
ครับ
ลูกอยากจะลองใช้ชีวิตของตัวเองอยากจะลองผิดลองถูกด้วยตัวเองอยากจะมีอิสระบ้างเพราะฉะนั้นถ้าฝากคุณพ่อคุณแม่นะคะ
อือฮึ อืม ครับ
เวลาลูกเข้ามาคุยหรือว่าเกิดการผิดพลาดหรือว่าทำอะไรแล้วก็ไม่เข้าท่า อย่าเพิ่งดุอย่าเพิ่งว่าอย่าเพิ่งสอนฟังเขาก่อนถามเขาก่อนเกิดอะไรขึ้นเพราะอะไรถึงทำอย่างนั้นหนูมีเหตุผลยังไงหนูคิดจะแก้ยังไง
อื
ให้พ่อแม่ช่วยอะไรได้บ้างไหม
ม อ๋อ
อ่า ทีนี้พอพอคุณพ่อแม่เริ่มถามลูกจะเล่า พอลูกเล่าปุ๊บอ๋อเราได้ข้อมูลเพิ่ม ผู้ใหญ่ก็จะเข้าใจเด็กมากขึ้นว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้มันเกิดอย่างนี้
อืม
ลูกก็จะรู้สึกว่าโอ้พ่อแม่ฟังฉัน
อืม
ใช่ไหมคะทีนี้เนี่ยมันก็เริ่มจะง่ายแล้วที่เราจะเริ่มช่วยเหลือลูกหรือว่าลูกจะเล่าอะไรมากขึ้น
ครับผมคราวนี้เราอยากจะหันไปถามน้องๆว่าถ้าถ้าให้ลองปรับหรือว่าถ้าให้ลองบอกถ้าสมมติว่าให้ฝากไปยังคุณพ่อคุณแม่อยากจะให้คุณพ่อคุณแม่ปรับตรงไหนเข้าหาตัวเรา
ค่ะ
ผมก็อยากฝากให้แบบใจเย็นก่อนเหมือนที่คุณหมอบอกว่า
อืม
เวลาเราอยากจะพูดอะไรอยากจะเล่าอะไรก็ใจเย็นๆก่อนอย่าเพิ่งแบบรีบปิดประเด็นว่าเราผิดเราถูกอะไรอย่างเงี้ยครับคือบางครั้งผมรู้สึกว่าเราอยากลองทำอย่างที่คุณหมอบอกจริงว่าเราต้องการทำสิ่งนี้แต่ว่าคุณพ่อคุณแม่มองว่ามันไม่ดีตั้งแต่แรกครับ
ครับ อืมอืม
คือกลายเป็นว่าเรายังไม่ได้ลองทำแล้วรู้สึกว่าเราจะเป็นคนที่อ่อนประสบการณ์ยังบอกไม่ถูกครับก็เลยรู้สึกว่าอยากให้ลองให้เด็กได้ลองอะไรใหม่ๆบ้างแล้วว่าแล้วเหมือนกับพอทำเสร็จแล้วเราค่อยมาคุยกันว่ามันมันดีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอ่ะต่อที่เบล
น่าจะต้องแบบ ก็ต้องคุยคุยเรื่องเดียวกันรู้เรื่องอะเนาะบอกบอกเขาว่าตอนนี้เป็นแบบนี้นะขอให้เข้าใจอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็อยู่วัยรุ่นคุณแม่ก็เคยผ่านเรื่องวัยรุ่นมาใช่ไหมอะไรเงี้ยก็น่าจะเข้าใจลูกนะอะไรเงี้ยค่ะต้องต้องเปิดใจมากกว่าค่ะเรื่องแบบนี้
ครับผม
ค่ะ
อ่ะคราวนี้เอ่ออีกสองคนครับถ้าจะให้เลือกปรับตัวเราล่ะเมื่อสักครู่นี้คือให้พ่อแม่ปรับเข้าหาเราแล้วคราวนี้ถ้าเป็นเราต้องปรับตัวเข้าหาแม่ให้มากขึ้นเราเราจะทำยังไงครับ
ก็อยากจะเปิดใจตัวเองให้มากกว่านี้อะไรเงี้ยเหมือนกับว่าใช้เวลาอยู่กับพ่อแม่คลุกคลีกับเขาให้แล้วแบบเหมือนว่าให้เขาเข้าใจเราแล้วก็ฟังเหตุผลของเราอะไรเงี้ยครับผมว่าเราอยากได้อะไรเรามีจุดประสงค์อะไรอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับผมปันปันละครับ
สำหรับปันปันว่าปัญหาที่หนักที่สุดคือพ่อแม่ยังไม่เชื่อใจเรา
เออ
ใช่คือเราต้องพยายามทำให้เขาเชื่อใจอย่างสมมติว่าเราออกไปข้างนอกกับเพื่อนแล้วเนี่ยดึกแล้วแล้วเราก็ไม่บอกเขาว่าเราไปไหนโทรศัพท์มาก็ไม่รับทำไลน์มาก็ไม่ตอบอย่างเงี้ยแม่ก็จะเริ่มแล้วเฮ้ยลูกฉันเป็นไงบ้างลูกฉันเป็นอะไรพอเราถึงบ้านปุ๊บแม่ก็จะด่าด่าด่าทำไมไปไหนไม่บอกนู่นนี่นู่นนี่ใช่ไหมคะเออปัญหาที่ทุกคนเจอก็คือเราต้องบอกเขาค่ะว่าเราไปไหนแบบจะกลับบ้านสามทุ่มนะสามทุ่มก็ต้องถึงบ้านสองทุ่มครึ่งต้องถึงบ้านก็จะทำให้เราพ่อแม่ไว้ใจเราเขาก็จะเริ่มปล่อยเรามากขึ้น
อืมสุดท้ายครับให้ให้คุณหมอได้ฝากอะไรประเด็นนี้กับน้องๆหน่อยครับ
คือหมอต้องมองงี้ค่ะว่าไม่ว่าเราจะโตขนาดไหนเรายังเป็นลูกเขาเสมอ
อืมจริงนะ
ใช่ไหมคะไม่ว่าเราจะกลายเป็นพิธีกรชื่อดังผู้กำกับชื่อดังนักแสดงชื่อดังหรือว่าเป็นหมอหรือเป็นเป็นแม่คนอื่นเราก็ยังเป็นลูกเขาเสมอเพราะฉะนั้นเนี่ย ภาพที่เขามองเรายังไงยังไงก็ยังเป็นเหมือนเด็กยากมากนะที่จะปรับให้พ่อแม่เนี่ยไม่ห่วงนี่คือธรรมชาติรู้ไหมว่าทำอะไรพ่อแม่สบายใจ รู้ส่วนใหญ่รู้
ก็รู้เนาะ
รู้ไหมว่าทำอะไรพ่อแม่ไม่สบายใจ
อ่ารู้
รู้ อะไรของชอบอะไรของไม่ชอบ รู้หมด จริงของพวกนี้รู้หมด รู้หมดว่าทำยังไงพ่อแม่ถึงจะไว้ใจเรา เพียงแต่ว่าบางครั้งพอถึงเวลาจริงๆ เราเลือกที่จะไม่ทำ
อืม
เด็กๆมักจะใช้ตามอารมณ์ เอาอารมณ์เข้าสู้นะคะ
อือฮึ
จริงหมอแนะนำว่าน้องๆถ้ารู้จักคุณพ่อคุณแม่ เรานะใช้เทคนิคนิดหน่อย สื่อสารกับท่านอย่างที่พี่จัดบอกว่าเราเราสื่อสารล่วงหน้าไปก่อน
ครับ
ท่านจะได้รู้สึกว่าเรายังรักท่านอยู่ เรายังต้องการท่านอยู่ ท่านก็จะไว้ใจมากขึ้น เราสร้างกติการ่วมกันได้
ครับ
อ่าพ่อแม่กับลูกของพวกนี้มันต้องมีกติกา
ครับผม
นะคะ จะทำอะไรเนี่ยเราก็ตกลงกันโอเคหนูจะออกจากบ้านวันไหนบ้าง หนูจะออกจากบ้านไปกลับบ้านไม่เกินกี่โมงอ่าจะกลับยังไงโทรบอกตอนไหน แค่นี้เองแล้วเราก็ทำตามกติกาพิสูจน์ให้คุณพ่อคุณแม่รู้ว่าเราอะรักษาสัญญาแล้วเราก็ดูแลตัวเองได้
อืม ครับ
เราทำอย่างนี้เรื่อยๆเรื่อยๆพ่อแม่ก็จะเริ่มเห็นเราเป็นคนที่ mature adult เริ่มเริ่มเป็นมีวุฒิภาวะมากขึ้น
อืม มีวุฒิภาวะดูแลตัวเองได้นะปล่อยได้นานขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่และ ถูกต้องท่านก็จะปล่อยไปเรื่อยๆ แต่ถามว่าห้ามไม่ให้พ่อแม่ห่วงได้ไหม
โอ้โห
ไม่ได้
เหมือนห้ามพระอาทิตย์ไม่ให้ขึ้นทางทิศตะวันออกนะเอาจริงๆห้ามไม่ได้เลยนะน้องๆนะ
ใช่ใช่แล้วใช่แล้ว เพราะจริงๆแล้วเนี่ยวัยรุ่นถามว่าชอบคุยกับใครชอบคุยกับเพื่อน
นะฮะ
มันเข้าใจเรา แต่ถามว่าเพื่อนเนี่ยโทษนะ เพื่อนนี่มันอายุเท่าเราถูกไหมคะ
ครับ
ประสบการณ์มันก็พอๆกับเรา มันจะฉลาดกว่าเราไหมเนี่ย ใช่ไหมคะ
อืมเออ
มันก็อาจจะแก้ปัญหาเทคนิคหรือว่าประสบการณ์มันก็ไม่ได้จะเยอะกว่าเรา
ครับผม
แต่คนที่น่าจะรู้มากกว่าก็คือผู้ใหญ่อ่าคุณพ่อคุณแม่
คุณเอ่อผู้ใหญ่
เพราะฉะนั้นก็สนับสนุนว่าบางเรื่องต้องเลือก
เอ่ อ ครับ
ปรึกษาเพื่อนบางทีสบายใจแต่ปัญหาไม่จบ
อืม
อ่า อันเนี้ยที่ที่น่าเป็นห่วง
พี่ปิงมีอะไรเสริมไหมฮะ
เสริมนิดนึง คือพี่ไม่รู้ว่าแต่ละบ้านเป็นยังไงนะแต่อันนี้คือประสบการณ์ที่พี่พี่โตขึ้นมาเรื่อยๆแล้วพี่ค่อยๆเรียนรู้ว่าวิธีการรับมือกับพ่อแม่ครับขึ้นอยู่กับตัวน้องเลยอ่ะ ถ้าน้องใช้อารมณ์ น้องก็จะได้อารมณ์ ถ้าน้องใช้เหตุผลน้องก็จะได้เหตุผล ต่อให้น้องต่อให้เขาใช้อารมณ์กับน้องกลับมาครับถ้าน้องมีเหตุผลกลับไปอ่ะถ้าน้องนิ่งน้องอดทนพี่เคยเป็นเว้ยพี่เคยเป็นแบบเดียวกันเลยคือพ่อแม่แบบโวยวายโวยวายด่าด่าด่าแม่บ่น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 
อืม
เรานิ่งกลับไปแล้วเราก็ถามกลับไปแค่ว่า เดี๋ยวขอเล่าให้จบก่อนได้ไหมแล้วจะพูดอะไรก็พูด
อืม
เราขอเขาแค่นี้เลยอ่ะ แล้วปรากฏว่ามันค่อยๆดีขึ้น
ครับ
เราได้อธิบายว่าเราคิดอะไรยังไงเราได้อธิบายคือมันต้องใช้ความอดทนนะพี่เข้าใจว่าในจุดหนึ่งคือเราจะรู้สึกว่าแบบทำไมต้องบ่นทำไมต้องบ่นอยากจะเดินกระทืบเท้าขึ้นบันไดไปเหลือเกิน
อืม เออ
อดทนนิดนึงครับแล้วมันจะค่อยๆจูนเข้าหากันเอง อย่าคิดว่าพ่อแม่จะไม่รักเราเนี่ยสำคัญมากที่เราพูดตลอดว่าอย่าคิดว่าพ่อแม่ไม่เป็นห่วงเรา
ครับ ครับ
ทุกอย่างเกิดขึ้นจากเบื้องต้นคือเขาเป็นห่วงแค่นั้นแหละต้องค่อยๆจูนครับค่อยๆจูนกันแล้วมันจะดีขึ้นเรื่อยๆ
อืม ครับ ครับผมนะฮะ
อ่า
เรียกได้ว่าได้สาระกันยกห้องโฮมรูมของโรงเรียนชิโนรสวิทยาลัยกันไปเลย วันนี้ต้องขอขอบคุณ โฟมล้างหน้าการนิเย่เพียวแอคทีฟ ชุดนักเรียนคาสัน Hormones Collection ยำยำจัมโบ้ความสุขคำโต Be Nice ผลิตภัณฑ์เพื่อจุดซ่อนเร้น และรถจักรยานยนต์ Honda สำหรับวันนี้สวัสดีครับ